การแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่าน สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ลักษณะของข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นในคลิปที่แล้ว คราวนี้เรามารู้จักการแยกแยะข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากการอ่านกันบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาดูกันเลยนะคะ ครูขออธิบายการอ่านหน่อยนะคะ การอ่านหนังสือ บทความ หรือข้อเขียนต่างๆนั้น สิ่งหนึ่งที่ผู้อ่านจะพบคือ ผู้เขียนมักจะสอดแทรกข้อคิดเห็น เพื่อเป็นการแสดงความคิดเห็นให้ข้อเสนอแนะ ซึ่งเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผู้เขียน คู่ขนานไปกับข้อเท็จจริง นักเรียนจะต้องมีความสามารถในการวิเคราะห์เพื่อแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากข้อคิดเห็น ก่อนเราจะอ่านบทความนั้น เรามาทบทวนความหมายของข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นว่าแตกต่างกันอย่างไร ข้อเท็จจริงมักเป็นเหตุการณ์ ปรากฏการณ์ ข้อมูล สถิติ หรือสิ่งที่ต้องมีหลักฐานมาสนับสนุน ยืนยันได้ มีความสมเหตุสมผล ข้อคิดเห็น จะเป็นความคิดเห็น ความรู้สึก หรือข้อสรุปที่ได้มาจากข้อเท็จจริง ที่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละคน ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้ ลองดูตัวอย่างบทความเรื่อง หนองคายถิ่นไทยลาว นักเรียนมาอ่านบทความพร้อมกับครูเลยนะคะ มีเนื้อหาดังนี้ จังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดชายแดน มีอาณาเขตติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช 2537 ได้มีการเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาว ซึ่งทอดข้ามแม่น้ำโขง เชื่อมโยงสองประเทศ ให้สามารถเดินทางติดต่อกันได้สะดวก จังหวัดหนองคายจึงมีความสำคัญยิ่ง ในฐานะเป็นเมืองหน้าด่านที่จะเดินทางสู่อินโดจีน จากการเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาว จังหวัดหนองคายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งทางด้านสังคม วัฒนธรรม และเศรษฐกิจ ประชาชนในจังหวัดหนองคายจะต้องร่วมมือกันพัฒนาจังหวัดให้ทันกับสถานการณ์ของความเปลี่ยนแปลง การพัฒนาจังหวัดหนองคายจะต้องพัฒนาใน 3 ด้าน คือ 1. พัฒนาคน คนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด จะต้องมีความสามัคคี ขยันขันแข็ง ทำมาหากินด้วยความสุจริต เพื่อขจัดความยากจน จะต้องแสวงหาความรู้ เด็กในจังหวัดหนองคาย จะต้องหมั่นศึกษาเล่าเรียน ขจัดความไม่รู้ด้วยการศึกษาเล่าเรียน เพื่อเป็นคนดีศรีสง่าของจังหวัด 2. พัฒนาพื้นที่ จังหวัดหนองคายจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ บ้านเมืองจะต้องสะอาด มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ปลูกต้นไม้ให้ร่มเงา และจะต้องรักษาประเพณี วัฒนธรรม โบราณสถาน โบราณวัตถุของจังหวัดไว้ ให้ผู้คนที่มาท่องเที่ยวได้ชื่นชม เพราะผู้คนที่มาท่องเที่ยวนิยมดูของเก่าและประเพณี วัฒนธรรม จึงต้องบำรุงรักษาให้เป็นศรีสง่าแก่จังหวัด 3. พัฒนาชื่อเสียง ชาวจังหวัดหนองคายถือเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งชาติ ที่จะต้องช่วยกันรักษาสัมพันธภาพ ระหว่างคนไทยกับคนลาวไว้ให้ดี จะต้องมีความเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านคือชาวลาว จะต้องขจัดขโมยให้หมดไป การลักเล็กขโมยน้อย ต้องไม่มีในพื้นที่ของจังหวัด การติดสิ่งเสพติดต่างๆ ก็ต้องหมดไปด้วย ชาวหนองคายจะต้องตั้งอยู่ในธรรมะ ปฏิบัติตามหลักศาสนา เพื่อรักษาชื่อเสียงของจังหวัด ชาวหนองคายจะต้องสร้างบ้านสร้างเมืองให้น่าอยู่ ให้สมกับคำขวัญของจังหวัดว่า อนุสาวรีย์ปราบฮ่อ หลวงพ่อพระไสย สะพานไทยลาว หากชาวหนองคายได้ช่วยสร้างสรรค์ และพัฒนาจังหวัดให้เป็นแหล่งวัฒนธรรม ศิลปกรรม และมีสิ่งแวดล้อมที่งดงามด้วยธรรมชาติ ขนบธรรมเนียม ประเพณีแล้ว ชาวไทยจังหวัดอื่นๆ และชาติต่างประเทศ ย่อมจะไปเยือนหนองคายด้วยความสุข เมื่อนักเรียนฟังบทความที่ครูอ่านแล้ว เดี๋ยวครูจะสอนขั้นตอนการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น สามารถทำได้ตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น 1. อ่านจับใจความสำคัญ เมื่ออ่านเรื่องหรือข้อความแล้ว ต้องพิจารณาใจความสำคัญให้ได้ 2. แยกข้อเท็จจริงออกจากข้อคิดเห็น โดยดูจากข้อเท็จจริงที่มีหลักฐานอ้างอิง และข้อคิดเห็นที่เป็นการแสดงความคิดเห็น ซึ่งสามารถแยกได้ไม่ยาก นักเรียนมาดูตัวอย่าง การแยกข้อเท็จจริงออกจากข้อคิดเห็น จากบทความเรื่องหนองคายถิ่นไทยลาว ดูที่ตารางนะคะ ข้อเท็จจริง เราได้ข้อมูลจังหวัดหนองคายมา 1. จังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดชายแดน 2. มีอาณาเขตติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว 3. เมื่อเดือนเมษายน 2537 ได้มีการเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาว เอามาดูช่องข้อคิดเห็น 1. การพัฒนาจังหวัดหนองคายจะต้องพัฒนาใน 3 ด้าน คือ 1. พัฒนาคน 2. พัฒนาพื้นที่ 3. พัฒนาชื่อเสียง ข้อ 2 ชาวหนองคายถือเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งชาติ และ เรามาสรุปความรู้กันหน่อยนะคะ การอ่านจับใจความ จะทำให้เราสามารถแยกข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็น นักเรียนจะต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่า ส่วนใดเป็นข้อเท็จจริง ส่วนใดเป็นข้อคิดเห็น โดยแบ่งเนื้อหามาวิเคราะห์เป็นส่วนๆ ซึ่งจะช่วยให้มีหลักในการวิเคราะห์ได้ถูกต้องยิ่งขึ้น ดังตัวอย่างการแยกข้อเท็จจริงออกจากข้อคิดเห็นของบทความหนองคายถิ่นไทยลาว ครูเชื่อว่าถ้านักเรียนอ่านข้อความหรือบทความอื่นๆ อย่างเข้าใจ นักเรียนก็จะไม่หลงเชื่อสิ่งต่างๆ ได้ง่าย และรู้จักนำความรู้ที่ได้จากการอ่านไปใช้ในการดำเนินชีวิต อย่าลืมทำใบกิจกรรมที่ครูให้ไว้นะ พบกันใหม่คลิปต่อไป